รู้ว่ากูคือ Diamond Head และพวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดและพวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มันแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
กูไต่เต้าขึ้นไปครองระบบกูยอมสู้จนตัวตายดีกว่ายอมสยบและบทโหดจนเลือดไหลเลือดรินกูอยู่กันเป็นครอบครัวพวกกูไม่ขายเพื่อนกินจะวัดเหลี่ยมกูแก้เกมได้ทุกระดับ ดี เอ็ม เอช สมองเพชรกูเด็ดทุกกะรัตกูสู้จนขาแข็งเพื่อสิ่งที่กูแสวงหากูทำมึงขวัญแขวนด้วยลายประคับที่แขนขวาห่วงโซ่อาหารพวกกูอยู่บนสุดดังนั้นซาแถวกูจะครองมงกุฎผ่าน
แก๊งไหนก่อนดีอ้าวสวิงก่อนเลยไหม
กูเลยแกร่งยิ่งกว่าทุกสสารในตารางธาตุ
เจมส์เจมส์
ว่าไงเพื่อน
ของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดและพวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มันแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึง
ไปไปเดี๋ยวเขาร้องอีกไม่ใช่ไม่ใช่พวกนี้นะพวกนู้นอะ
ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งที่อยาก
ไปไปเดี๋ยวพวกนู้นเขาร้อง
จะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
ไม่ยอมแพ้และกูจะสู้จนตัวตายถึงของไม่พร้อมกูก็จะลุยเพราะพวกกูไม่เคยกลัวใครที่ศรัทธาในแก๊งที่พวกกูรวมใจเพราะกูมีค่าระดับเพชรแต่พวกมึงเป็นแค่วัวควายไงคุมงานดำจะขายยาหรือว่างัดร้านปล้นธนาคารมึงตามไม่ทันกูเลยสักครั้งและกูยังแรงต่อให้สภาความบาดไม่ว่าจะกี่ story กูพร้อมประจันหน้าว่ะมึงโดนกูแทงจนเป็นแผลใหญ่มึงกูไม่เคยเปิดใครก่อนแต่มึงไม่แหลมใส่กูอ่ะถ้ามันยังไม่พอแน่นอนกูมีเป็นเซตให้จะไม่พวกกูสูตรข่าวแล้วบ้านกู ดี เอ็ม เอช มา
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head และพวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดและพวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มันแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
พวกกู stay อยู่สตาร์ทาวมึงควรจะเกรงแต่กูตะเวนมึงกระเตงทำได้แค่ตามเงาโหมึงตีลังกากูใส่เบ้าไปเข้ามุมก็เพราะว่ามึงไม่มีปัญญาจะไต่เต้า
อย่ากดท่าในแอร์ครับ เดี๋ยวมันจะ bug
อย่างพร้อมขนาดที่พวกกูชิวกูแต่ว่าบนหัวมึงดูอย่างร้อนอะ
โอเคอ้าว
ไม่สนว่าใครจะนำมึงพยายามจะเป็นที่หนึ่งแต่เป็นได้แค่ข้างในภวังค์
บอก
พุ่งพุ่งแรงอยากพุ่มซุ่ม
แอร์
ขมับกุ้มกูจับอุ้มทุ่มแทงเสียงเห่ามันแสบหูจับมึงมาตีซุกหมัดกูเริ่มกันมาตั้งแต่ศูนย์จนพวกกูมีทุกอย่าง
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head และพวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค
แต่
อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดและพวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และ พวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้
มาครับสรุป
จะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
แปดแปดไอดีแปดสิบสามครับ
ว้าวแก๊งอะไรครับเนี่ยยศยังครับ
แก๊งชมพูครับพี่
โอเคครับ
ครับผม
มีคนโสดไหมครับแก๊งเนี่ย
มีมีครับผมผมครับผม
โอเคครับไปก่อนเลยครับพี่
ไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกกระป๋องกูทำทำไมต้องเฟกเก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลย
<laughs>
คิดเป็นเจรไนเพชรกันดู
พี่พี่ยังไม่ให้ค่ารักษาด้วยหลังจากที่พี่ชนหนูอ่ะ
กู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยิน
เอาเลือกเลือกเอาดิเจ้าคนไหนเนี่ย
ดูแน่
ไต่เต้าขึ้นไปครองระบบกูยอมสู้
ผมย้ายแก๊งแล้วพี่
สยบและบทโหดจนเลือดไหลเลือดรินกูอยู่
งั้นวะ
ครอบครัวพวกกูไม่ขายเพื่อนกินจะวัดเหลี่ยม
แก๊งนี้สาวเยอะดี
ดี เอ็ม เอช สมองเพชรกูเด็ดทุกกะรัตกูสู้จนขาแข็งเพื่อสิ่งที่กูแสวงหากูทำขวัญแขวนด้วยลายประคำที่แขนขวาห่วงโซ่อาหารพวกกูอยู่บนสุดดังนั้น
เฮ้ยไอไอจบจบนะไอเฮียแม่งขับชนพี่หน้าอู่ไอสัตว์เอาเงินยัดให้ด้วยขอโทษก็ไม่ขอโทษไอสัตว์
ไม่มีอะไรต้องเช็ค
ใครอะพี่ใคร
ในกลุ่มอ่ะในกลุ่มอ่ะไอเฮียโคตรเดือดเลยกูเนี่ย
อย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะเก็ตว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
ไม่ยอมแพ้และกูจะสู้จนตัวตายถึงของไม่พร้อมกูก็จะลุยเพราะพวกกูไม่เคยกลัวใครที่ศรัทธาในแก๊งที่พวกกูรวมใจเพราะกูมีค่าระดับเพชรแต่พวกมึงเป็นแค่วัวควายไงคุมงานดำจะขายยาหรือว่างัดร้านปล้นธนาคารมึงตามไม่ทันกูเลยสักครั้งและกูยังแรงต่อให้สภาความบาดไม่ว่าจะกี่ story กูพร้อมประจันหน้าว่ะมึงโดนกูแทงจนเป็นแผลใหญ่มึงกูไม่เคยเปิดใครก่อนแต่มึงไม่แหลมใส่กูอ่ะถ้ามันยังไม่พอแน่นอนกูมีเป็นเซตให้จำไม่พวกกูสูตรข่าวแล้วบ้านกู ดี เอ็ม เอช มา
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็คอยู่กับพวกกระป๋องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทราย สิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
พวกกู stay อยู่สตาร์ทาวมึงควรจะเกรงแต่กูตะเวนมึงกระเตงทำได้แค่ตามเงาโหมึงตีลังกากูใส่เบ้าไปเข้ามุมก็เพราะว่ามึงไม่มีปัญญาจะไต่เต้าได้เท่ากู From the bottom to the top มาในแก๊งพวกกูยังพร้อมขนาดที่พวกกูชิวคูแต่ว่าบนหัวมึงดูอย่างร้อนกูเคยท้อกูเคยล้มแต่กูไม่สนว่าใครจะนำมึงพยายามจะเป็นที่หนึ่งแต่เป็นได้แค่ข้างในภวังค์กูดาวรุ่งพุ่งแรงดักพุ่มซุ่มแซงทำมึงปวดขมับกุ้มกูจับอุ้มทุ่มแทงเสียงเห่ามาแสบหูจับมึงมาตีซุกหมัดกูเริ่มกันมาตั้งแต่ศูนย์จนพวกกูมีทุกอย่าง
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head อะพวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มันแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์ รู้ว่ากูคือ Diamond Head อะพวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มันแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
กูไต่เต้าขึ้นไปครองระบบกูยอมสู้จนตัวตายดีกว่ายอมสยบและบทโหดจนเลือดไหลเลือดรินกูอยู่กันเป็นครอบครัวพวกกูไม่ขายเพื่อนกินจะวัดเหลี่ยมกูแก้เกมได้ทุกระดับ ดี เอ็ม เอช สมองเพชรกูเด็ดทุกกะรัตกูสู้จนขาแข็งเพื่อสิ่งที่กูแสวงหากูทำมึงขวัญแขวนด้วยลายประคับที่แขนขวาห่วงโซ่อาหารพวกกูอยู่บนสุดดังนั้นซาแชวกูถึงครองมงกุฎผ่านมาเป็นปีที่พวกกูพยายามสร้างกูเลยแกร่งยิ่งกว่าทุกสสารในตาราง
พวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head อะพวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มันแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่บอลทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
ไม่ยอมแพ้และกูจะสู้จนตัวตายถึงของไม่พร้อมกูก็จะลุยเพราะพวกกูไม่เคยกลัวใครที่ศรัทธาในแก๊งที่พวกกูรวมใจเพราะกูมีค่าระดับเพชรแต่พวกมึงเป็นแค่วัวควายไงคุมงานดำจะขายยาหรือว่างัดร้านปล้นธนา คำมึงตามไม่ทันกูเลยสักครั้งและกูยังรันต่อให้สภาความบาดไม่ว่าจะกี่ story กูพร้อมประจันหน้าว่ะมึงโดนกูแทงจนเป็นแผลใหญ่มึงกูไม่เคยเปิดใครก่อนแต่มึงไม่แหลมใส่กูอ่ะถ้ามันยังไม่พอแน่นอนกูมีเป็นเซตให้ใจไม่พวกกูสูตรข่าวระบ้างกู ดี เอ็ม เอช มา
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่ปอนทองแดงไม่มองตอนแซงอย่าหวังจะปลอดภัยพวกกูไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัส
พวกกู stay อยู่สตาร์เทามึงควรจะเกรงแต่กูตะเวนมึงกระเตงทำได้แค่ตามเงาหัวมึงตีลังกากูใส่เบ้าไปเข้ามุมก็เพราะว่ามึงไม่มีปัญญาจะไต่เต้าได้เท่ากู From the bottom to the top ประมาณในแก๊งพวกกูยังพร้อมขนาดที่พวกกูชิวกูแต่ว่าบนหัวมึงดูอย่างร้อนกูเคยท้อกูเคยล้มแต่กูไม่สนว่าใครจะนำมึงพยายามจะเป็นที่หนึ่งแต่เป็นได้แค่ข้างในภวังค์กูดาวรุ่งพุ่งแรงอยากพุ่งซุ่มแซงทำมึงปวดขมับกุ้มกูจับอุ้มทุ่มแทงเสียงเห่ามาแสบหูจับมึงมาตีซุกหมัดกูเริ่มกันมาตั้งแต่ศูนย์จนพวกกูมีทุกอย่าง
เชื่อพวกมึงก็รู้ว่ากูคือ Diamond Head พวกกูแม่งของจริงไม่มีอะไรต้องเช็ค อยู่กับพวกกับพ้องกูทำทำไมต้อง fake เก็บกวาดไอ้พวกขยะจนไม่มีใครรอดเลยระดับยังห่างกันไกลอย่าคิดเป็นเจรไนเพชรแค่ดูเหลี่ยมก็พอจะ get ว่าใครมันเพชรแท้และพวกมึงไม่ต้องฟอร์มแรงแค่มาแรงตอมแกงเช็คแรงกู diamond แต่มึงแค่ปอนทองแดงไม่มองตอน
โอ้พี่
ไม่ยอมออมแรงให้พวกกระสอบทรายสิ่งหนึ่งที่อยากให้ได้ยินพวกมึงอย่าหวังจะได้บินอย่างที่กูบอกว่าใต้ตีนกูตลอดไปมึงกระจอกไงสัตว์
Nếu mày đủ bản lĩnh, mày có dám solo với tao một trận không?